สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษค่ะประกอบพิธีสักการะพระพุทธพิทักษ์สันติบูชาพระภูมิกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณและพิธีทางศาสนาเนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะที่บริเวณหน้าที่ทำการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนำข้าราชการตำรวจประกอบพิธีสักการะพุทธพิทักษ์สันติบูชาพระภูมิบูชาเครื่องสังเวยกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณและพิธีทางศาสนาเนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษผู้กำกับการทุกแผนงานในกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงทั้งนี้เพื่อรำลึกถึงวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลังพิธีบูชาพระภูมิบูชาเครื่องสังเวยแล้วผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยผู้ร่วมในพิธีทั้งหมดได้เดินไปที่ห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษอ่านสารของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจากนั้นนำข้าราชการตำรวจกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนและกล่าวอุดมคติตำรวจก่อนที่จะมีพิธีทางศาสนาโดยมีพระราชกิติรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบนำพระสงฆ์รวมเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ